เด็กเอ้ยเด็กน้อย มีโอเป็นหวัดนะคะก็เลยให้อยู่ในกรงไป ให้อยู่ในกรงก่อนนะคะมีโอ ให้อยู่ในกรงของปลาทูปลาทูก็ไม่ต้องเข้ากรงเนาะเป็นหวัด หวัดติดง่ายเด็กๆติดกันง่ายมากเลยนะคะ ให้อยู่ในกรงไป มาเฝ้ากัน <laughs> ดูความสนดูความสนความสนสิเอ้ยห้อยโหน ห้อยโหนสนจริงๆดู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  เอ็นดู เอ็นดูความสน <laughs> มือติดมือติด มือติดออกไม่ได้ทำไง ทำไงมือติด <laughs> ออกไม่ได้ทำไงลูกเอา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 จะทำยังไงช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย แม่ช่วยหนูด้วยแม่โอ้ยช่วยหนูด้วยโอ้ ช่วยหนูด้วยจะทำไงอะลูกทำไงออกได้ไหมทำได้ไง ฮะ ถั่วงอกจะออกได้ไหมลูกโอ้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  โอ้ ช่วยหนูด้วยมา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  มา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  มาอ่ะอึ๊บอึ๊บเออออกแล้ว ออกแล้วลูก <laughs> ไอ้แมวน้อยเอ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยตัวเล็กแค่เนี้ยเออ ถ้าไปเป็นแมวจรนี่จะอยู่กันยังไงลูกหืม ไปเป็นแมวจรอยู่กันยังไง ดวงเดือนนอน มีแม่อยู่ข้างๆใกล้ๆนี่ดวงเดือนนอนเลยนอนเหรอลูกดวงเดือน เพิ่งไปกินข้าวเสร็จแล้วก็นอน เมื่อกี้ก็กินอาหารเม็ดดวงเดือนนะคะก็กินอาหารเม็ดแล้วก็นอน คุยอะไรกัน หืมหนุ่มสาวคู่นี้คุยอะไรกัน ยายสตรอง กับตะวันคุยอะไรกัน ฮะ มาดูแม่ถั่วพู ตกลงไม่ลงใช่ไหมไม่ออกใช่ไหมนี่นี่ประตูเปิดให้แล้ว ตกลงไม่ออกใช่ไหมถั่วพู ไม่ออกนอกกรงใช่ไหมลูก ฮะ ไม่ออกนอกกรงใช่ไหม จะอยู่ในนี้มันชิน ชินแล้วใช่ไหมลูกอ๋อนี่คือบ้านของหนู บ้านหลังนี้คือบ้านของหนู หนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นใช่ไหม อืม จะไม่ออกไปไหนทั้งนั้นใช่ไหมลูกบ้านของหนูให้หนูให้แม่ให้ลูกหนูเนี่ยเดินเข้ามาเอาเนาะ ให้ลูกหนูเดินเข้ามาหาเอานะลูกนะ อ่า บ้านของหนู ไม่ออกตกลงเขาไม่ออกนะคะ เดี๋ยวคงเดินออกเองแหละเดี๋ยวสักพักใหญ่ๆคงออกเองนะคะ ส้มซ่าเฮงเฮง น่ะส้มส้มส้มออกไหมลูกส้มส้มออกไหม <laughs> บ่นอย่างเดียวปลาทูเนี่ย จะบ่นอย่างเดียวเลย บ่นเก่ง ไม่ต้องเข้าห้องหรอกลูกเล่นอยู่ข้างนอกกันนี่แหละไม่ต้องเข้าไปอยู่ในห้องเข้าเฉพาะกลางคืนก็พอนะ กลางคืนค่อยเข้าสตองอ่ะ น่ะสตองชีต้าเนี่ยเตรียมจะเข้าห้อง นี่ชีต้าชีต้าก็เตรียมจะเข้าห้อง น้องเพชร เพชรครับ เพชร ว่าไงคะ อ้าวว่าไงคะแตงไทยคนสวย อ่าแตงไทยคนสวยเหรอคะ ถ้าแม่เดินออกมาตรงนี้ก็พากันเดินตาม <laughs> ตรงไหนมีแม่ตรงนั้นต้องมีพวกเขานะคะเดินตามกันออกมาเต็มเลย นะดูสิเต็มเลย ออกมากัน อ่ะตกลงจะออกไหมจะออกไหมเนี่ย จะออกไหม <laughs> ไม่ยอมออกนอนเปดีกว่าแม่ นอนเปแล้วสบายไม่ออกดีกว่าแม่อ่ะไม่ออกก็ไม่ออกอยู่นั่นแหละนะเปิดประตูไว้ให้แล้วแล้วแต่จะออกไม่ออกนะ แล้วแต่จะทำเอานะ อึ่งอ่างของแม่ ข้าวปั้น อึ่งอ่างหรือหมูก็ไม่รู้ ข้าวเหนียว สมชาย ดูท่านั่งกินอาหาร ข้าวปั้น อันนี้ห้องของข้าวตังนะคะ สมศรีอยู่นั่น น้องๆอยู่กันครบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ